สวัสดีครับ พบกับเรา Mindphp อีกเช่นเคยกับเรื่องราวและสาระความรู้ดีๆนะครับ กระบวนการการถ่ายทอดสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่ง โดยผ่านสื่อต่างๆ นั้นเรียกว่าการสื่อสารนะครับ เราพบเจอกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเลย นั่นคือการที่เราพูดเราคุยโต้ตอบกับผู้อื่นออกไป การที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ จะต้องมีตัวตนผู้ส่งสาร ภาษาที่เราไว้สื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ปลายทางของการรับสารหรือว่าผู้รับสารนั่นเองนะครับ โดยมนุษย์ก็มีพัฒนาการประยุกต์นำมาใช้มากมาย นอกจากการที่เราจะรับส่งข้อมูล หรือว่าพูดคุยเพียงคนสองคนเนี่ย เริ่มอยากที่จะสื่อสารในวงที่มากขึ้น นอกจากคนข้างบ้านคนใกล้ตัวแล้ว โดยเริ่มจากการส่งจดหมายครับผม ไปมาเพื่อส่งข้อความโต้ตอบหากันตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบัน พัฒนามาเรื่อยๆ จนในยุคปัจจุบันที่เราเห็นคือการส่งข้อมูลได้สะดวกมากขึ้น เราจะติดต่อหาใครสักคนเนี่ยที่อยู่ไกลๆกันได้ตลอดเวลาเลย โดยการเรามาใช้เทคโนโลยีที่เราพัฒนาก็คือจำพวกที่เราจับต้องได้ ก็จะเป็นสมาร์ทโฟน iPad แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นเอง ทุกๆ คนมีแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเห็นได้ชัด ของการที่เราส่งข้อมูลไปมาในทุกวันเนี่ยมันคือการที่เราแชทข้อความหาใครสักคนหนึ่งบน Facebook ส่งข้อความโต้ตอบ หากันและกัน นอกจากข้อความแล้วที่เป็นตัวหนังสือแล้วข้อมูลในที่นี้อาจเป็นได้มากกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นภาพ เป็นเสียง เป็นไฟล์วิดีโอไฟล์ต่างๆนะครับ อย่างการที่เราไปเลื่อนดู ตามฟีด Facebook ดูของคนอื่นนะคือการที่เรารับข้อมูล เรียกว่าการรับข้อมูล เราส่งไปคือการที่เราแชร์ เราส่งไปให้ผู้อื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ติดต่อสื่อสาร ส่งหรือรับข้อมูลหากันได้ ในเชิงการใช้งานของคนทั่วไปเนี่ย อาจจะเข้าใจว่า แค่นำสายของเครื่อง คอมพิวเตอร์เนี่ยต่อหากัน มันก็เจอกันแล้ว หรือแค่เราเชื่อมเน็ตบน Wi-Fi มือถือ แล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนได้แล้วนั่นเองนะครับ แต่ทุกคนทราบไหมว่าเบื้องหลังของการติดต่อหากันเนี่ยในทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แน่นอนเลยครับ มันเรียกว่า Computer network นั่นเอง คือหัวเรื่องของเราในวันนี้นะครับ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ทำงาน ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ network เรียกง่ายๆ คือเครือข่าย ดังนั้น Computer network รวมกันก็คือ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ มันคือการเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด และคอมพิวเตอร์ทำให้อุปกรณ์เหล่านั้นสื่อสารรับส่งข้อมูลหากันได้ อาจจะเป็นการที่เราแบบเชื่อมต่อเน็ต Wi-Fi เข้าหากันอะไรนะครับภายในบ้าน โดยรูปแบบของ network นั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นแบบหลักๆ ทั้งหมด 4 แบบ ประกอบไปด้วยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ มันจะมีประเภทที่ยกเลิกไปแล้วผมไม่ได้ยกมานะครับ ประเภทที่ 1 ครับ Pan Personal Area Network ครับ คือระบบเครือข่ายไร้สายที่ใช้สำหรับส่วนบุคคล ตัวอย่างคือระบบบลูทูธนั่นเองนะครับ เช่นเราเชื่อมต่อฟังเพลงจากสมาร์ทโฟนกับลำโพงบลูทูธนั่นเอง เชื่อมต่อเปิดเพลงโดยที่ไม่ต้องต่อสาย ระบบบลูทูธนี้เรียกว่าระบบ Pan นะครับ มีอัตราในการรับส่งข้อมูลที่เร็วมากๆ แต่ว่าระยะในการเชื่อมต่อนั้นนะกลับไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ถือว่าสั้นมากเลยทีเดียว ตัวที่ 2 ครับ LAN หลายๆ คนคงคุ้นอยู่แล้ว Local Area Network ครับ คือระบบเครือข่ายเฉพาะ และเป็นระบบที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เข้าหากันในระยะทางที่จำกัด โดยส่วนใหญ่จะใช้สัญญาณที่เป็นแบบสายที่เราเรียกกันว่าสายแลนหรือปรับเปลี่ยนพัฒนามาคือเป็นระบบ Wi-Fi ที่มันอยู่ในวงเดียวกัน ในการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ กับคอมพิวเตอร์เพื่อติดต่อสื่อสารกัน โดยสัญญาณนั้นจะอยู่ระหว่างที่ 1 ถึง 100 เมกะบิต per second ครับ เมกะบิต per second ก็คือหน่วยวัดของเขานั่นเองนะครับ ระบบนี้นะครับมักจะใช้กันในสำนักงาน โรงงาน และบ้าน ตัวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดก็คือ ในห้องทำงานหนึ่งห้องนะครับ การที่เรามีปรินเตอร์หนึ่งเครื่อง และเราสั่งปริ้นไปผ่านเครื่องของเพื่อนได้ ระหว่างภายในห้องทำงานนั่นเอง เรียกว่าการแชร์ปริ้นระบบนี้คือเรียกว่าระบบ LAN หรือว่า Local Area Network นะครับ ต่อมาครับ ระบบ MAN ครับ Metropolitan Area Network เป็นการนำระบบ LAN ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่มีจำนวนมากที่อยู่ในพื้นที่ คนละพื้นที่แต่ใกล้เคียงกันมาเชื่อมต่อให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่น ตึกที่ 1 เชื่อมต่อกับตึกที่ 2 มารวมกันเป็นศูนย์กลาง เรียกว่าระบบ MAN หรือว่า Metropolitan Area Network นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับ ส่วนนี้เราคงเห็นได้ชัดนะครับ 4 ก็คือ WAN Wide Area Network เป็นการเชื่อมต่อที่แบบกว้างขวางทั้งภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ รูปแบบการใช้ก็คือจะใช้เป็นระบบ LAN หรือว่า WAN หลาย ๆ ตัวเนี่ยที่อยู่คนละพื้นที่ไกลๆกันเชื่อมต่อเข้าหากัน ข้ามโลกข้ามจังหวัดเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอเพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ ที่เราเข้าใจยกตัวอย่างเห็นได้ชัด อย่างที่เรา meeting กันอยู่เนี่ยครับ แต่ละบ้านเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ในส่วนนี้ก็นับว่าเป็นเครือข่ายแบบ WAN แล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็รู้จักระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นสำหรับการเชื่อมต่อที่ต้องกำหนดค่าอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารกัน ยกตัวอย่างส่วนที่จำเป็นมาแนะนำเพิ่มอีก 2 ตัวอย่างนั่นก็คือ ตัวแรกนะครับ Protocol ครับ Protocol หมายถึงชุดข้อบังคับ หรือว่าขั้นตอนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่น ในการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความที่เข้าใจตรงกันเนี่ยจำเป็นต้องมีข้อตกลงร่วมกันก่อน ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการรับส่งข้อมูลของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่การที่เราพิมพ์ไป ฉันส่งให้เธอนะ คอมพิวเตอร์เห็นเป็นอย่างนั้น คอมพิวเตอร์จะแปลงเป็นเลขฐาน2เป็นเลขบิตเป็น 0001 อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บบอร์ด Mindphp ครับ ซึ่งเราก็มีตัวกลางข้อตกลงร่วมกันว่า Protocol เนี่ยเราจะรับส่งข้อมูลด้วยวิธีการอะไร ซึ่งเจ้าข้อตกลงเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ Protocol นะครับ หรือเราจะเรียกแบบให้เข้าใจง่าย ๆ เหมือนภาษาที่เราใช้พูดกัน ถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือเหมือนที่เราพูดกันเป็นภาษาไทย แต่เราไปพูดภาษาไทยกับคนที่เขาไม่ได้เข้าใจ Protocol ภาษาไทยก็จะไม่เข้าใจประมาณนั้นนะครับ โดย Protocol สามารถแบ่งแยกประเภทออกมาได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ประเภทแรกครับ Communication Protocol หรือว่า Protocol ทางด้านการสื่อสารนะครับ ตัวอย่างที่ยกมาอาจจะมีไม่ครบนะครับ หรืออาจจะปัจจุบันอาจจะมีอัปเดตไปมากแล้ว สามารถติดตามต่อกันได้นะครับ ในส่วนนี้ใช้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลขั้นพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Protocol หรือว่า HTTP หรือที่เรียกว่า Hypertext Transfer Protocol จะใช้เมื่อเรียกโปรแกรมเบราว์เซอร์มาใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับ Protocol TCP/IP หรือว่า Transfer Control Protocol และ Internet Protocol ส่วนนี้คือเครือข่าย Protocol ที่สำคัญมากที่สุด เพราะว่าเป็น Protocol ที่ใช้ในระบบเครือข่ายทั้งอินเทอร์เน็ต รวมทั้งอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตก็คืออย่างที่บอกไประบบ WAN สามารถเชื่อมต่อกันได้ทั่วโลกทั่วประเทศ อินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นฉันอนุญาตให้คุณเท่านั้น คือในบริษัทองค์กรขององค์กรเท่านั้น เชื่อมต่อที่ไหนก็ได้บนโลก แต่ต้องเป็น IP ที่เขากำหนดมานั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ TCP และ IP ก็แบ่งเป็น2 Protocol เลย เรียกเป็น2 Protocol ใน1 Protocol เลยนะครับ ต่อมาครับ Protocol SMTP หรือว่า Simple Mail Transfer Protocol คือ Protocol ที่ใช้ในการรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในส่วนนี้ก็จะใช้ทางด้านของพวกบนโปรแกรมระบบ ERP ต่างๆ ดึงนำไปใช้พวกโปรแกรมที่เกี่ยวกับการส่งเมล หรือว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ ต่อมาคือ Protocol FTP Dev ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วครับ หรือว่า File Transfer Protocol เป็น Protocol การโอนย้ายไฟล์นั่นเองก็คือการใช้โปรแกรม FTP FileZilla อัปโหลดขึ้น host นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นครับ ประเภทต่อมาครับ ประเภทที่ 2 Management Protocol เป็น Protocol ทางด้านการจัดการครับทำหน้าที่ในการช่วยกำหนดนโยบาย และขั้นตอนที่ใช้ในการตรวจสอบบริหารจัดการ และบำรุงรักษาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ช่วยให้มั่นใจครับว่าการสื่อสารจะมีประสิทธิภาพ และมีความเสถียรแน่นอนทั้งระบบ ในส่วนนี้มักจะใช้ในการแก้ปัญหาการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นระหว่างอุปกรณ์ที่เป็น host และ client โดยในส่วนนี้จะช่วยให้ผู้ดูแลระบบรู้ข้อมูลของสถานะ host packet ที่มีอยู่ ข้อมูลที่สูญหายไปเป็นอะไร และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถานะการเชื่อมต่อของเครือข่ายนั่นเองนะครับ Protocol ด้านการจัดการที่นิยมใช้กันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบคือ 1 นะครับ SNMP Simple Network Management Protocol ในส่วนนี้ใช้ในการตรวจสอบและบริหารจัดการอุปกรณ์เครือข่ายทำงานบนพื้นฐานของ Protocol TCP ตัวต่อมาครับ ICMP Internet Control Message Protocol จุดประสงค์หลักของ Protocol ตัวนี้คือใช้ในการวินิจฉัยปัญหา โดยใช้ Protocol ตัวนี้เพื่อเรียกดูข้อมูล ข้อผิดพลาด และข้อมูลปัญหาการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ ประเภทต่อไป 3 ครับ ประเภทแบบ Security Protocol Protocol ทางด้านความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ช่วยปกป้องข้อมูลจากการถูกโจมตีจากอาชญากรรมไซเบอร์ อย่างที่เราเห็นบนเบราว์เซอร์ HTTP เติม S ต่อท้ายไปอะไรประมาณนะครับ SMTP และ SSL โดย SSL เนี่ยย่อมาจากว่า Secure Socket Layer เป็น Protocol หลักที่นิยมใช้ในการปกป้องข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ที่ต้องการความปลอดภัยสูง ข้อมูลที่ใช้ Protocol เนี่ยจะผ่านการเข้ารหัสระดับสูงนะครับ ไม่สามารถอ่านได้โดยบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง สามารถใช้งานได้ทั้งการเชื่อมต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับ Client เซิร์ฟเวอร์กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนต่อมาครับ HTTPS Secure Hypertext Transfer Protocol เป็น Protocol HTTP ที่ได้รับการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยเข้าไปครับ นิยมใช้ในการปกป้องข้อมูลที่ส่งระหว่างเบราว์เซอร์กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ SMTP ครับย่อมาจาก Secure File Transfer Protocol Protocol ตัวนี้ครับ มีคุณสมบัติตรงตามชื่อเลยครับ ใช้ในการปกป้องไฟล์ที่ส่งผ่านระบบเครือข่ายนั่นเองนะครับ โอเคครับ ภาษาผ่านไปแล้วต่อไปครับผมยกตัวอย่างของ IP address มาแนะนำครับ IP address ก็คือ Internet Protocol Address เชื่อว่าทุกคนคงผ่านหูผ่านตามั่งถือเป็นการทวนนะครับ และสำหรับท่านใดที่แบบยังไม่รู้ก็อาจจะได้ซึมซับไปบ้าง เพราะมันอาจได้ใช้ครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นแน่นอน IP address เนี่ยเป็นตัวเลขเฉพาะที่ถูกกำหนดไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ นอกจากคอมพิวเตอร์ก็จะมีพรินเตอร์ เราเตอร์ อุปกรณ์อื่นๆ มือถือ 1 เครื่องเนี่ยแหละครับ ก็นับเป็นอุปกรณ์ 1 อุปกรณ์ 1 มือถือ 1 เครื่อง สมาร์ทวอทช์1เครื่องที่เชื่อมต่อเน็ตได้ อะไรก็ได้ที่เชื่อมต่อเข้าวงเน็ต นับเป็น 1 อุปกรณ์ครับ แต่ละเครื่องก็จะมีเลข IP address หรือชื่อของเขาคือจำนวน 1 ชุดที่ไม่ซ้ำกัน ในส่วนนี้ทำหน้าที่คล้ายเป็นเลขที่บ้านให้คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์นั่นเองนะครับ โดยอุปกรณ์เครื่องนั้นจะต้องมีส่วนร่วมในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้วย ระบุเส้นทางที่ประสานต่อเครือข่าย และแม่ข่ายต้นทางและเลข IP address ของแต่ละคน เลข IP address ของแต่ละเครื่องจะไม่มีการซ้ำกันนะครับ ถ้าอยู่ในวงเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีการซ้ำกัน มันจะมีหนึ่งเครื่องที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าระบบล่มไปเลยครับ ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด ผมเคยตั้ง IP ชนกันครับสำหรับเครือข่ายองค์กรองค์กรหนึ่งก็คือใช้เน็ตกันไม่ได้เลยดับกัน ผิดที่เครื่องเครื่องเดียวปั้งไปตั้ง IP ซ้ำครับ ระบบรวนไปเลยเน็ต error ส่งผลร้ายแรงมากเลยนะครับ ในส่วนนี้ต้องดูดีๆ เราต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้ ตามพวกถ้าเป็นองค์กรของเราเราจะมีเป็นไฟล์ checklist ไว้ว่า IP นี้คืออะไรเราจะกำหนดไว้ชัดเจน หรือว่าถ้ามันไม่มีจริง ๆ เราสามารถใช้โปรแกรมเสริมจำพวก IP scan มา search ดูได้นะครับว่ามี IP อะไรบ้างประมาณนั้นครับ โอเคครับ เนื่องจากว่าการใช้ IP address เนี่ย มันเป็นการใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กันทั่วโลก ผู้คนใช้งานกันอย่างมากมาย เขาเลยมีการแบ่งหมวดหมู่ให้มันชัดเจน ให้มันพอใช้ ส่วนเวอร์ชันปัจจุบันนี้ก็จะเป็น IPv4 IPv6 ก็เริ่มจะนำมาใช้เพิ่มแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นมาตรฐาน ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ IPv4 เขาก็จะมีการแบ่งหมวด ในที่นี้ก็คือการแบ่งคลาสให้เขานะครับ ผมก็ยกตัวอย่างมาเป็น 3 คลาสที่นิยมใช้กันนะครับ class A เลข IP ก็จะมี 4 ชุดครับ มี 1 แล้วก็ตามเครื่องหมาย dot 1 2 3 4 ครับ จะยกตัวอย่างอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็ตามบ้านก็ 192.168.1.1 นี่ก็คือวงของเราเตอร์ครับ ตัวเราเตอร์เราเป็นเบอร์ 1 อันนี้ก็เป็นชื่อของเครื่องคอมพิวเตอร์ host ID ของเรานั่นเองนะครับ โดยตัวหลังเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลย ถ้าอยู่ในเราเตอร์ตัวเดียวกัน ถ้าซ้ำกันก็จะใช้งานไม่ได้ หรือเจอปัญหาอื่นๆนะครับ คลาสทั้ง 3 แบบเนี่ย class แรกนะครับ class A ครับ มีตัวเลขตั้งแต่ 0.0.0.0 ถึง 127.255.255.255 นะครับ คลาสตัวนี้เหมาะสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ มีผู้ใช้งานจำนวนมาก เพราะว่าสามารถกำหนดเลข IP address ได้มากถึง 16 ล้านหมายเลขนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เกือบจะไม่พอแล้วครับสำหรับ IPv4 ถึงต้องมีการเปลี่ยนเวอร์ชันนั่นเองนะครับ class B ครับมีตัวเลข 128.0.0.0 ถึง 191.255.255.255 นะครับ class D ครับเหมาะสำหรับองค์กรขนาดกลางครับกำหนดเลขสำหรับผู้ใช้งานประมาณ 65,000 หมายเลขนะครับ ต่อมาครับ class C ครับมีตัวเลขตั้งแต่ 192.0.0.0 ถึง 223.255.255.255 นะครับ เหมาะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ภายในเครือข่าย ได้จำนวนหมายเลขก็ประมาณ 254 นะครับ ในส่วนนี้เราใช้กันตามสำนักงานตามบ้านนั่นเองนะครับ และมีหนึ่งอย่างครับ IP address เราไม่ควรบอกใครที่เราไม่ได้รู้จักประกาศออกไปเป็นสาธารณะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า IP address เนี่ยสามารถบ่งบอก เขาสามารถตรวจจับข้อมูลเราแล้วบ่งบอกได้ว่าเครื่องเราเนี่ยอยู่ไหน อยู่เมืองอะไร ประเทศอะไร จังหวัดอะไร รหัสไปรษณีย์อะไร เขามาดักจับข้อมูลเหล่านี้ได้ครับ เมื่อเขารู้พวกนี้เขาก็มาแปลสภาพแปลผล มาดึงข้อมูลแฮ็กคอมพิวเตอร์ของเราได้นั่นเองนะครับ เราจึงไม่ควรบอกสาธารณะไปว่า IP address ของเราอะไรนะครับ เพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีเบื้องต้นนั่นเองนะครับ อีกด้วยสำหรับ Computer network ที่ยกมาวันนี้ก็คิดว่าคงพอเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ